สวัสดีครับ ผมเฒ่าบรรเทิงนะครับ พบกับเชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ กับสมเด็จไกเซอร์นะครับ ครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือสมเด็จนะครับ สมเด็จไกเซอร์นะครับ นี่พิมพ์เป็นแบบนี้นะครับ เออนะครับสมเด็จไกเซอร์นะครับ เอาดูกันชัดๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่เลย สมเด็จไกเซอร์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ในหลายๆพิมพ์ของสมเด็จพุทธาจารย์โตวัดระฆังนะครับ องค์นี้สมบูรณ์ครับ สวยงามมากครับนะครับ องค์พระที่สมบูรณ์นะครับ เนื้อหามวลสารแน่นเปรี้ยนะครับ พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ไกเซอร์ เหตุที่เรียกว่าไกเซอร์นั้นก็ต้องมีที่มาล่ะครับ ก็ในสมัยสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับนะครับ ก็ได้ไปเยือนประเทศเยอรมนี ตอนนั้นกษัตริย์ของเยอรมันก็มีชื่อว่าพระเจ้าไกเซอร์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าก็ได้พบปะ ก็ได้เข้าเขาเรียกว่ามีความเปิดเหมือนสร้างความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศกับเมืองต่างๆในแถบยุโรปนะครับ ก็เมื่อได้ได้ได้พบกันนะครับสมเด็จพระเจ้าไกเซอร์ของประเทศเยอรมันก็ถามในหลวงรัชกาลที่ห้าว่า เอ๊ะ นั่นแสงอะไรเนี่ยนะครับ มีแสงสว่างวาบวาบออกจากกระเป๋าของรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าก็เลยหยิบเอาขึ้นมา นั่นก็คือองค์นี้เลยนะครับ คือเอ่อไม่ใช่องค์นี้นะครับ พระพิมพ์แบบนี้ก็คือสมเด็จไกเซอร์นะแล้วก็มอบให้เป็นของขวัญกับพระเจ้าไกเซอร์ นี่องค์พิมพ์นี้พิมพ์นี้ไม่ใช่องค์นี้นะครับ ก็คือพิมพ์นี้แหละเนี่ยนี่คือที่มาของสมเด็จไกเซอร์นะครับ ชื่อตามกษัตริย์ของเยอรมันนะ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่พระเจ้าไกเซอร์แล้วเป็นใครอะ ชื่ออะไรปูตินปูตินหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับเออ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาหรอก การบ้านการเมือง รู้แต่เรื่องการพระอย่างเดียว การพระก็ยังไม่ค่อยจะรู้ จับพระเก๊ตลอดเออนะครับดูนะครับ อ่ะดูนี่กันดีกว่าดูเนื้อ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 เออนี่ โอ้โหมวลสาร ไม่ต้องพูดเลยเรื่องมวลสารเนี่ย นะเหมือนคนแก่อายุไปร้อยร้อยปี ผิวพรรณ หนึกนุ่มยุบแยกย่นนอนด้นปูตาย เออสี อ่าสีเทา นะครับเอออะไรเขาเรียกว่า อะไรนะคราบ คราบเทา คราบเทาดำอะไรคราบคราบอะไรเทาๆอ่ะ เหมือนเซียนพระบางคนก็บอกว่าอ่า เออถ้าเป็นพระเก่าต้องมีต้องมีอะไร อะไรเทาๆของเขานี่แหละ <laughs> อันนี้ก็มีนะครับ นะครับสีเทา เอออะไรอะไรคราบเทาๆเนี่ยเออไม่ค่อยรู้ จำไม่ค่อยได้นะครับดูของเราดีกว่า นี่นี่เออพลิกกลับหน่อยดีไหม ดูด้านหลัง <laughs> ด้านหลังนี่โอ้โห โอ้โหพระองค์นี้ไม่แท้ไม่รู้จะว่าไงละนะครับ เออจริงหรือไม่ที่ผมบอกเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ย แล้วก็บอกว่าแท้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 เนี่ย มันจริงหรือไม่ครับ อ่าแล้วมันใช่หรือเปล่าตามสโลแกนของ ช่องนี้ คือจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ดูหรือไม่ดีก็ดูเอา อย่าหูเบาฟังคนอื่นดูพระต้องดูด้วยตา เล่นพระต้องเล่นด้วยตานะครับ เอออย่าเล่นด้วยหู นะถ้าเล่นพระด้วยหูแล้วก็อืมหมด หมดหมดตัวนะครับ ใครก็พูดแล้วก็เชื่อเขาไปหมด เจ๊งครับ <laughs> นี่ต้องดูด้วยตานะครับ นี่นี่นี่ เขาบอกฟังด้วยหูร้อยครั้งยังไม่เท่ากับดูด้วยตาครั้งเดียว แต่ถ้าดูด้วยตา เอออีก ร้อยห้าสิบครั้ง ก็ไม่เหมือนกับได้สัมผัสอืม ถ้าได้สัมผัส อีกหมื่นครั้ง ก็ยังไม่เท่ากับ ได้เป็นเจ้าของ <laughs> นี่ ผมก็จะชวน เพื่อนๆให้ เช่า อยู่เรื่อยแหละ อืมใครอยากเช่าตรงนี้ก็บอกมาเอาไม่แพงครับ เออเอาศูนย์สักสี่ห้าตัวก็พอ เอา เออไม่ต้องอึ้งครับของแท้ องค์นี้เขาเรียกว่าแท้ตาเปล่านะครับ เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ นะครับดูกันให้ดีๆนะครับ อ่านะครับ เออตื่นมาเช้าๆตาใสๆนะครับดูให้ดีดูให้ดี โอ้มือผมก็สั่น ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายสบาย นะครับถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร อ่ะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวทำมือนิ่งๆให้หน่อยอ่ะ เดี๋ยว เอาองค์เล็กๆก่อนนี่อ่ะ ทีละส่วนเลยอ่ะนี่อ่ะ ปั๊บอืม เอาแค่นี้ก่อน เออ เออ ขยายมากก็งง เออเอาขยายพอประมาณ นี่นี่เออนี่ นะครับดูรอยตัดดูรอยตัดรอยตัดเออเนี่ยตัดจากข้างหลังมาข้างหน้าเห็นไหม เออเนี่ยปื๊ดแล้วก็จะมาเป็นสันเนี่ย การตัดนี่เขามีตัดหลายแบบหลายอย่างสมเด็จวัดระฆัง นะครับบางองค์ก็ตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังบางองค์ก็ตัดจากข้างหลังไปข้างหน้า แต่ส่วนใหญ่เราต้องตัดด้วยตอกนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยเขาตัดทะแยงทะแยงบางที รอยตอกก็คลูดมวลสารไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คลูดบางทีก็เป็น ร่อง ดูเนื้อด้านหน้า งาม สุด เนี่ยของแท้ต้องเนี่ย จริงเปล่าเนี่ย ของแท้ต้องแบบนี้จริงกว่าเออ ใช่หรือเปล่า เอาแฟนๆของผมนะ ที่ติดตามกันมาห้าหกร้อยคนเนี่ยช่วยหน่อยคอมเมนต์มา ว่าอืมเฒ่าบรรเทิงเอาอะไรมาให้ดูเก๊ และเออผมก็จะน้อมรับฟัง หรือถ้าแท้ก็ต้องยกนิ้วให้ นะ ชมมาชมมา เออ สิ่งที่อยากได้ที่สุดคือคำชม ผมก็เป็นคนแบบนี้เลยครับชอบการยกยอปอปั้น อ่ะดูกันชัดๆนะครับ องค์นี้ยังไม่ขายนะครับ แต่ถ้าราคาถึงก็จะสละ นะ เออจะจะยอมสักองค์ นะแต่ว่าขอศูนย์หลายๆตัวหน่อย <laughs> นะครับอืมโอเคครับ เท่านี้ก่อน สำหรับองค์นี้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับ กดเลยกดเลยกดติดตามเลยครับ